สวัสดีชาวรถด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ราชาไก่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วย ผมขอ 1,000 ไลค์ครับ นี่ครับโอเพ่น โอเพ่นน้อยผม โอ้โหอย่างเอา โอเพ่นอาร์มย่นนะครับ อาร์มย่น โอ้โหอย่างชอบเลย ดูครับผมทำเอง มัดด้วยลวดครับนี่ ทำไมไม่ นี่ครับผมก็ อาร์มย่นครับ อาร์มย่นผมเพิ่งแต่งเสร็จ เป็นจักรยานนะครับ ไม่มีล้อ โอ้ ไม่มีล้อ มีแต่โล ปึ๊บ ผมตั้งชื่อข้างหน้ามีโล ครับอย่างเอาครับ โอ้โหอย่างชอบเลยนี่ครับ โอเพ่นผม อย่างเอาครับ ภาพรวมนะครับ อย่างชอบเลย โอเพ่นอาร์มยืด เอ้ยอาร์มย่น โซ่สเตอร์เบอร์อะไรก็ไม่รู้ครับ นะครับขับโลอย่างเอา ขี่มานานแล้วนะครับ ยังไม่มาถ่ายเอาติดไว้ดูครับ ที่จริงผมไม่ใช่เจ้าของหรอก เจ้าของเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับยังไม่มาเลยนานแล้ว นี่ครับปึ๊บโอ้โหอย่างเอา โอเพ่น อาร์มย่น ผมยกล้อได้นะครับ นี่ครับดูภาพรวมอีกรอบครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเข้ามาดูละ ผมขอ 1,000 ไลค์พอครับ 1,000 ไลค์ ผมขอเอาลวดนี่ผมเพิ่งทำเสร็จมาเลย เก็บนิ้วเลยครับโอ้โห เจ็บนิ้วเลย ผมเพิ่งทำเสร็จก็มาเลยผมไปจับ นาฬิกาแล้วทางไกลรถ ประมาณ 50 14 วิ ไม่ได้จับ GPS โซ่ยานเลย โอ้โหอย่างชอบเลยไม่มีขาตั้งครับ ไม่มีขาตั้งครับว่าแล้วครับ ลมเลยครับ ไม่มีขายั้งครับไม่มีขาตั้งครับ เอาครับ ครับเบาะโยโกนะครับเบาะจอดสิ่งครับ อย่างเอาอย่างแข็ง ก็คลิปนี้ ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ ประมาณนะครับ เจ้าปลาวาฬสายซิ่ง ครับผม อย่างเอา เป็นครับจัดนะครับน้องๆ อย่างเอา พอนะครับท่านผู้ชมครับ ผมขอ 1,000 ไลค์พอนะครับ คลิปนี้ 1,000 ไลค์ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามด้วย กดกระดิ่ง นี่ครับ